อยู่ๆสพฐ.ก็ยกเลิกการแถลงข่าวผลสอบของครูเบญอย่างกระทันหัน จากกรณีที่ครูเบญพร้อมทนายความเข้ายื่นร้องขอความเป็นธรรมเรื่องการสอบครูหลังเธอนั้นสอบติดได้ที่1แต่ผ่านไป3วันปรากฏว่าชื่อของเธอหายไปกลายเป็นชื่อคนอื่นซึ่งมีนามสกุลเหมือนกับผอ.ส่วนสาเหตุการเลื่อนแถลงข่าวนั้นมีรายงานข่าวว่าเพราะรัฐมนตรีกระทรวงศึกษาและเลขาธิการสพฐ.ประสงค์จะให้ครูเบญร่วมฟังการแถลงในครั้งนี้ด้วยแต่เนื่องจากครูเบญติดรับปริญญาจึงทำให้ต้องเลื่อนออกไปก่อนด้านทนายรณรงค์แก้วเพชรประธานมูลนิธิรณรงค์ทวงความคืนยุติธรรมในสังคมก็ได้เปิดเผยเรื่องราวก่อนที่จะมีการแถลงข่าวในวันนี้ว่าต้องรีบปิดจ็อบครูเบญเมื่อคืนมีเจ้าหน้าที่บุกพาตัวครูเบญไปตรวจข้อสอบตัวเองตอน 6 โมงเย็นจนถึง 1 ทุ่มไม่ให้ใช้มือถือมีการตั้งกล้องวิดีโอถ่ายบันทึกภาพเอาไว้เพื่อรีบปิดจบเพราะระดับกระทรวงขีดเส้นตายรายงานผลวันนี้และต่อมาทางมูลนิธิได้สอบถามไปยังน้าของครูเบญได้รับคำตอบว่าเมื่อวานนี้มีเจ้าหน้าที่เข้าไปหาครูเบญโดยนำข้อสอบไปให้ครูเบญตรวจสอบและครูเบญได้เซ็นรับรองการตรวจข้อสอบแล้วตอนแรกครูเบญไม่อยากไปแต่ด้วยหน่วยเหนือได้ให้ระดับผอ.โรงเรียนที่ครูเบญสอนไปติดต่อพูดคุยและให้อาจารย์โรงเรียนนั้นไปรับตัวมาพูดคุยซึ่งขณะที่พบครูเบญมีทั้งนิติกรและผู้เกี่ยวข้องและได้นำข้อสอบให้ครูเบญตรวจและให้เซ็นชื่อรับรองการตรวจสอบซึ่งในกระบวนการทั้งหมดทราบว่าไม่ให้ใช้โทรศัพท์มือถือและตั้งกล้องบันทึกภาพเอาไว้ทุกขั้นตอนจนมีการเซ็นจากครูเบญด้านอาจารย์ประเมศ อินทรชุมนุมอัยการสูงสุดได้วิเคราะห์กรณีของครูเบญว่ามันน่าจะเป็นการทุจริตเรื่องนี้ง่ายนิดเดียวถ้ามีคนร้องขึ้นมาวิธีการง่ายนิดเดียวก็เอาข้อสอบของน้องเข้ามาให้ดูเอาคำตอบเฉลยมาดูเขาได้คะแนนเท่าไหร่ก็ตอบมาและคนที่สอบทั้งหมดที่จะได้รับการบรรจุตั้งแต่คนที่1จนถึงคนสุดท้ายที่จะเข้ามันได้กี่คะแนนเท่านั้นมันก็จบแล้วไม่เห็นมีอะไรเลยแต่พอมันปกปิดมันก็มีอะไรไม่ชอบมาพากลไงเขาสอบได้ที่1แล้วที่ติดการระบบ Excel มันไม่มีทางหรอกมันมี2อย่างถ้าคนลงผิดคนที่ลงผิดต้องรับผิดชอบแล้วคนที่ประกาศตรวจสอบก็ต้องรับผิดชอบผมเคยเป็นประธานการสอบนิติกรของอัยการผิดไม่ได้เลยตรวจผิดไม่ได้เลยต้องทวงกันแล้วทวนกันอีกก่อนประกาศเพราะคนที่ลงนามประกาศเขาต้องรับผิดชอบถ้ามันตรวจกันแบบง่ายๆไม่ได้ที่ผอ.เขตพูดฟังไม่ขึ้นมันต้องเปิดข้อสอบออกมาไม่ใช่ไปอ้าง PDPA มันคนละเรื่องของเขาเองเขาจะขอดู ขณะที่ล่าสุดมีรายงานว่าหลังสพฐ.ได้ตั้งคณะกรรมการจากส่วนกลางขึ้นมาตรวจสอบข้อเท็จจริงซึ่งได้อายัดข้อสอบกระดาษคำตอบและคำเฉลยมาตรวจใหม่ผลปรากฏว่าครูเบนสอบไม่ผ่านคะแนนสอบของครูเบนทั้งภาคกและขไม่ถึง 60% ตามที่ระเบียบกำหนดไว้หลังจากนี้จะส่งกระดาษคำตอบชุดเดิมของครูเบนไปให้กองพิสูจน์หลักฐานตรวจดูร่องรอยการแก้ไขว่ามีการลบหรือเปลี่ยนคำตอบหรือไม่เพื่อให้เกิดความกระจ่างชัดในสังคมขณะที่ผลสอบของปปช.ระบุว่ามีมูลผอ.สพม.สระแก้วและเจ้าหน้าที่ประมาทและบกพร่องไม่ตรวจสอบให้รอบคอบก่อนประกาศผลหลังจากนี้ต้องตั้งคณะกรรมการขึ้นมาเพื่อสอบวินัยก่อนกำหนดโทษต่อไป ส่วนครูเบนตอนนี้ติดภารกิจรับปริญญาอยู่ถ้าเสร็จภารกิจแล้วจะเชิญครูเบนเข้ามาพูดคุยเรื่องแนวทางการเยียวยากับสพฐ.โดยตรงไม่ผ่านใคร ส่วนเรื่องที่ครูเบนลาออกจากงานแล้วว่าที่ร้อยตรีธนุบอกว่าครูเบนยื่นลาออกจริงแต่ยังไม่ได้เซ็นอนุมัติการลาออกยังเป็นครูอัตราจ้างเหมือนเดิมรับเงินเดือนเหมือนเดิมสถานะยังเป็นครูอัตราจ้างอยู่ที่อยุธยาและล่าสุดครูเบนออกมาเปิดใจหลังได้รับทราบผลคะแนนว่าไม่ผ่านเกณฑ์ 60% ครูเบนเผยว่าครูเบนไม่ได้ต้องการเป็นที่หนึ่งแค่ต้องการความถูกต้องยุติธรรมเท่านั้นครูเบนไม่ต้องการเยียวยาใดๆทั้งสิ้นต้องการเป็นครูของนักเรียนอย่างมีความสุขทำหน้าที่แม่พิมพ์ของชาติให้สมบูรณ์แม้จะเป็นแค่เพียงครูอัตราจ้างถึงสู้มาแล้วได้บรรจุก็คงไม่มีความสุขในการไปอยู่ที่นั่นแล้ว